สวัสดีครับก็มากับช่อง Life of Bow นะครับ วันนี้ผมจะมาลอง
มาม่าสามสัญชาติ
Noodles
แต่ว่าก่อนที่ดาก้าจะลองอยากให้ทุกคนทำไงคะ
ใช่ครับ กดติดตามและกดไลค์นะครับ
โอเค
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ดีมากเลยค่ะ อย่างแรกที่ดาก้าจะลองเนี่ยก็คือเป็นมาม่า
Cheese
เกาหลีชีสนะคะ
Yes
โอเคงั้นเก็บสองอย่างนี้ไปก่อนครับ
ผมอยากกินอันนี้มากเลยครับโอเคครับเก็บก่อนนะครับ นี่ครับ ผมอยากกินอันนี้มากเลย
อ่ะดาก้าเปิดมาสิครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำร้อนลงไปก่อนนะคะ โอเค เปิดได้แล้วมั้งครับลูก สี่นาทีผ่านไป เดี๋ยวแม่ไปเทน้ำออกให้ก่อนนะครับ
คราวที่แล้วที่ราคาทำมัน <laughs>
เป็นไง เผ็ด
เผ็ดครับ That's good that's good that's good that's good
โอเค ผงชีสนี่ใส่หมดเลยได้เนาะ
แล้วงั้นเราลองไหมครับ
ครับผม
ร้อน mark mark สามสี่ action action ร้อนอยู่ครับ
โอ้โห อันแรกดาก้าก็เผ็ดแล้วเหรอลูก เผ็ดจริงป่ะ
Yes.
เผ็ดมากเลยเหรอลูกเหรอ
I'm gonna need some of this cheese.
โอเค บีบให้เยอะไปเลยลูก มากเลยเหรอลูก เผ็ดมากเลยโอ้โห
Yeah.
แล้วอีกสองอันจะไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวครับ
แต่ดาก้าจะลองให้ทุกคนดูใช่ไหมครับ
Yes.
กดไลค์ให้ดาก้าหน่อยนะครับ อันนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่ลูก
เจ็ดครับ
เจ็ดเหรอ เป็นไงบีบชีสใส่แล้วอร่อยขึ้นไหม
อือฮึเออขึ้นครับ
อร่อย จริงป่ะ นี่อันถัดไปดาก้าจะลองอันนี้นะคะ อันนี้เป็น limited edition สำหรับช่วงฮาโลวีนนะคะ เขาก็เลยออกอันนี้ออกมา ที่สำคัญเนี่ยคือดาก้าอยากลองโค้กอันนี้นะคะ โค้กเผ็ด เดี๋ยวรอชมนะคะ เป็นไงลูก
Spicy. ตอนผมรอมาม่านั้นทำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา
ลองโค้กเผ็ด
ลอง
ดาก้าบอกว่าดาก้าไม่อยากทานพร้อมมาม่าเพราะว่ามันยิ่งจะทำให้แบบปากเนี่ยแสบร้อนไปกว่าเดิมใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ดาก้าก็เลยจะขอลองก่อนเนาะ
นี่ผมคิดว่านะครับ มันเหมือนโค้กแต่มันเผ็ดแบบโค้กแต่แต่เวอร์ชันเผ็ด
ครับ อ่าใช่
เหมือนตอนมันกินของเผ็ดแล้วมันดื่มโค้กมันจะ
ครับ เอ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดที่ฮังการีเราเคยทานโค้กรสพริกไหม
ก็จะชิม
รสพริก
เอ่อแล้วเอ่อโค้กและพริกครับ
มีกลิ่นพริกด้วย
The spice is coming up.
อืม
อืมขึ้นเลยขึ้นจมูก
อืม
มันก็ดูเหมือนโค้กนะครับ
ใช่ไหม โอ้ ดูเหมือนโค้กเลยเดี๋ยวลองเทใส่แก้วไหม
มันก็ <laughs> เออ
ดมก็เหมือนเลยเหรอ
ใช่ครับ It stings my oh my nose.
ลองเทใส่แก้วให้ทุกคนดูสิลูก กลิ่นก็เหมือนเหรอ แต่ทำไมฮัดชิ่วเลยอ่ะ
มันน่าจะเผ็ดครับ
เหรอ มันฉุนเหรอครับ
ทุกคนรู้นะเราแกล้งพ่อไหมครับ
ใครอยากให้พ่อหลุยลองชิมนะคะ ขอสักหนึ่งหมื่นไลค์เนาะ จริงว่ามันฉุนเลยเหรอลูกเหรอ
You try it. <laughs> Okay, ready?
มันมีความฉุนแบบเหมือนพริกไทยอ่ะ
Uh,
เนาะ เผ็ดมากเลยเหรอ
oh! You try it. Oh.
โอ้ยฉุนอะ
มันเหมือนเลยครับตอนมันดื่มโค้กแบบ
โอ้ย
มันมันกินของเผ็ด
โอ้ยขอโทษลูก
เห็นไหมครับแม่ก็
โอ้ยฉุนมากอะ
มันเหมือนมันมันมันเหมือนนี่ครับ ตอนกินของเผ็ดมากแล้วดื่มโค้กด้วยกันมันจะ
อ่า อ๋อ
มัน
มันเหมือนโค้กแล้วก็ใส่โอ้ยเผ็ด โอ้ยฮัทชิวโอ้ยโอ้ย
บอกแล้วนะครับ
เผ็ดมาก มันเหมือนแบบโค้กแล้วก็เอาผงมาม่าเกาหลีแบบเผ็ดสไปซี่ลงไปใส่อะเนาะ มันก็ยังมีรสโค้กแต่มันเหมือนได้กลิ่นผงมาม่าด้วยอะ
เดี๋ยวคืนนี้ผมจะแกล้งพ่อเลยนะครับ
<laughs> ระหว่างที่แม่โบไม่อยู่ มีเด็กเอานมมาใส่โค้กเฉยเลย แล้วจะทานได้ไหมลูก ไม่ทานแล้วนะสมชื่อ Ghost Pepper จริงๆเลยนะลูกนะอ่ะคลุกนะครับ
จริงๆผมไม่รู้นะครับเขาทำยังไงให้เส้นมันสีดำครับ เพราะจริงๆมันไม่เผ็ดเลยนะครับ
เผ็ดเส้นไม่เผ็ดเลย ถ้าตอนไม่ใส่ซอสใช่ไหมลูก
แต่ ใช่ครับมันก็เหมือนมาม่าเอ่อ
ปกติทั่วไปเลยโอ้โห
ปกติใช่ครับ
แต่แบบตอนใส่ซอสนี่แบบ
ทรมาน
ถ้าไม่ไหวก็นี่เลยค่ะ อือหือ
กินกล่องด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> โอ้โห หมดนั่นไม่ไหวหรอกลูก มันต้องอาศัยความกล้ามากๆเลยใช่ไหมลูก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเอาทีละนิดนึงก่อนก็ได้ ลองชิมดู
ตื่นเช้า
เป็นไง
I'm fine.
จริงป่ะ
I'm fine.
ดีกว่าโค้กเหรอลูก หรือเผ็ดกว่า
Oh my God. Okay. I can't do this.
มีเด็กถึงขั้นต้องมารีบแปรงฟันเลยเผ็ดมากเลยใช่ไหมลูก ต้องเอาความเผ็ดออกเลยใช่ไหมครับ
Huh? What?
โอเค อย่างที่สาม อันนี้เป็นแบบของญี่ปุ่นไหนขอดูใกล้ๆหน่อย นี่ ไม่เคยลองทานนะคะ งั้นเดี๋ยวแม่โบ ทำแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
Yes, sir.
บะหมี่ได้แล้วนะคะ ไหนดาก้าลองใส่เครื่องปรุงสิลูก
อันนี้มันซอสเผ็ดใช่ไหมครับ
ไม่รู้ลูกไม่เคยทานเลย
ไม่ไม่ดูเผ็ดเลยนะครับ
ดูไม่เผ็ดใช่ไหมของญี่ปุ่นเนาะ คนญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้ทานเผ็ดมากอะ แต่เส้นเหนียวนุ่มใช้ได้เลยอะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ จริงป่ะเต็มสิบให้กี่คะแนนลูก
เจ็ดครับ
เหรอแล้วความเผ็ดล่ะเต็มสิบให้กี่กี่คะแนนความเผ็ด
สี่ครับ
แล้วไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหมอร่อยใช่ไหมลูกคล้ายๆยากิโซบะอะไรอย่างงี้ไหมใช่ไหมเพราะดาก้าชอบทานยากิโซบะ
Yeah ยากิ
ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ชอบ เคยทานอันไหนแล้วก็ชอบนะคะก็คอมเมนต์มาบอกที่ตรงชุมชนเนอะอยากเห็นดาก้าลองทานอะไรเผ็ดๆนะก็คอมเมนต์มาบอกนะคะเผื่อดาก้าจะได้กินเผ็ดเก่งขึ้นเนอะ
ใช่ครับ
ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามนะคะ
แล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบายปื้ม
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย